ก็คือหมายว่าได้บริเวณที่เกาะอยู่บริเวณนี้นะคะ
ข้อมูลปริมาณน้ำท่าหรือปริมาณตะกอนที่เป็นรายปีเนี่ย
แล้วพอเราตั้งกล้องส่องเข้าไปได้เห็นชัดเลยคือเดินมาบริเวณนี้
พอกระจายออกมาเป็นรายเดือนแล้วก็จะใช้ H4
แล้วสุดท้ายเลยเดินคอลาลงนะคะเดินมาถึง
ซึ่งตัว H4 เนี่ยก็จะใช้ข้อมูลที่เก็บวัดจากข้อมูลที่อยู่รอบๆนั่นแหละ
คลองลานเลยนะคะ ระยะทางที่วัดได้
นะครับ เอามาหาค่าเฉลี่ย
นะคะประมาณ 7 กิโลนะคะ
นะครับเอาค่า standard deviation แล้วก็
ซึ่งอันนี้ก็เป็น หนึ่งในข้อมูลที่ถือว่าสำคัญมากคือเราจะเห็นว่ามันก็ยังมีชีวิตอยู่เพราะการเคลื่อนที่ของมันเนี่ย
ค่าของ ค่าความสัมพันธ์พวก correlation ทั้งหลายแหล่ ตัวนี้เอามาเข้าโปรแกรมแล้วก็เอามาเป็นตัวประกอบ
ก็ลักษณะคล้ายกับหมาเพิ่งที่จะตั้งถิ่นฐานหรืออย่างไรก็ตามนะคะถ้าเกิดว่าในพื้นที่มันมีความเหมาะสมเนี่ยเสือโคร่งตัวนี้ขาแข้งเนี่ย
แล้วก็ขยาย เอาจาก ข้อมูลรายปีมาเป็นข้อมูลรายเดือน นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ย
มันก็สามารถที่จะเดินทางแล้วก็มาพักอยู่
ถ้าตามหลักของความเป็นจริงแล้วเนี่ย
บริเวณที่ เรียกว่าเป็นพื้นที่แห่งความหวังได้นะคะ
มันควรจะมีความแตกต่างกันในระหว่างพื้นที่เขาสบกบ
แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะตัวนี้ก็เป็นตัวเมียแล้วก็มีลูกนะคะ
กับพื้นที่เขาชนกันเนื่องจากว่า พื้นที่เขาสบกบนี่มันเป็นพื้นที่ 612 ตารางกิโลเมตรแต่ว่าเขาชนกันที่ 930 ลักษณะพื้นที่ไม่เหมือนกันการกระจายของฝนไม่เหมือนกัน
เราภาพนิ่งเราได้ภาพ ลูกมันมาตอนโตนะคะเราก็เช็คดูว่าเกาะอีกฝั่งหนึ่งเราตั้งกล้องอยู่ตรงไหนด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นตะกอนนี้ไม่น่าจะเหมือนกัน น้ำท่าไม่น่าจะเหมือนกัน
อันนี้ก็เป็น
นะครับ
ตัวที่ถ่ายได้ในแม่วงนะคะ
มันจะคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงเยอะไหมคะอาจารย์
มีลูก 2 ตัว
อันนี้เราบอกไม่ได้
โตประมาณ 20 วินาที
เพียงแต่ว่ามันเป็นข้อสังเกตว่าเอ๊ะทำไมถ้าพื้นที่ต่างกัน ขนาดพื้นที่ต่างกัน ซึ่งลักษณะภูมิประเทศไม่เหมือนกัน นะครับ ขนาดของฝนก็จะตกไม่เหมือนกัน
ซึ่งข้อมูลตรงนี้นะคะถือว่าเป็นข้อมูลที่แสดงให้เห็นความสมบูรณ์ของ
แต่ทำไมมันมีเทรนด์เหมือนกัน นะครับ โดยตามหลักแล้วเขา
สัตว์ในดงแม่วงเรานะคะว่าเสือโคร่งเนี่ยเป็น
ถ้าเป็น แนวคิดของทฤษฎีของลี
สัตว์ที่ ใช้อาหารต้องการอาหารค่อนข้างเยอะต่อวันนะคะในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่ายิ่งมีลูกเนี่ยการจะต้องเลี้ยงดูลูกหรือว่า
นะครับริชาร์ดลีเขาจะบอกว่า ถ้าพื้นที่ใหญ่ขึ้น ตัวปริมาณ peak flow จะลดลง
ให้ลูกมันอยู่รอดปลอดภัยปริมาณอาหารมันจะต้องมากขึ้นด้วยนะคะแล้วเวลาที่มีลูกเนี่ยมันสามารถที่จะเดินทาง
เพราะเนื่องจากพื้นที่ราบตอนล่างจะเป็นตัวเบรก ใน peak flow มากขึ้นเนื่องจากน้ำที่ไหลลงมาจากข้างบนเขาที่ปริมาณมากๆพอมาเจอพื้นที่ราบจะหยุดนิ่งเป็นส่วนใหญ่
ถ้าเกิดอาหารมันสมบูรณ์เนี่ยเขาก็สามารถที่จะเลี้ยงลูกให้อยู่รอดได้นะคะอันนี้ก็เป็นข้อมูลอันหนึ่งเลยที่เราก็
นะครับตัวนี้จะช่วยเบรก เพราะฉะนั้นแน่นอนที่สุดการกระจายน้ำในช่วงฤดูฝนกับฤดูแล้งย่อมไม่เท่ากัน
ว่าแม่วงนี่มีความสมบูรณ์เพราะว่าในบริเว ณที่เราเจอเนี่ยก็
นะครับในทางตรงข้ามมันก็จะไปเพิ่มน้ำท่าที่ไหลในลำธารช่วงฤดูแล้งเพื่อเทียบ
ซึ่ง มันก็มีการจัดที่จะสร้างเขื่อนไม่ไกลนะคะประมาณแค่ 10 กิโลเอง
เมื่อพื้นที่ใหญ่ขึ้นแต่นี่มันเป็นเทรนเดียวกันหมด เพราะฉะนั้นมันก็ไม่
ฉะนั้นพื้นที่ตรงนี้ที่เราเคยโชว์ภาพไปนะคะว่ามันมีประชากรกวางหรือว่าเหยี่ยวต่างๆเริ่มกลับมา
ควรจะเอามาทำมาใช้อันนี้นะครับ อีกประเด็นหนึ่งก็คือตัว ของ